สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆกับพระชุดสายวังนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับเช่นเคยนะครับเนาะนี่อันนี้ครับตามธรรมเนียมช่องเราเลยนะครับอันนี้ครับที่ 53,000 เนาะEP นี้นะครับก็องค์ละ300 บาทนะครับนะ4องค์ 1,000 นะครับเนาะทุกๆ 1,000 ผู้ติดตามนะครับเราก็จะคืนกำไรให้พี่ๆ FC เนาะที่ชื่นชอบสายวังกันนะครับแล้วก็ก่อนจะไปชม EP นี้กันนะครับวันนี้เราก็ มีเกมมาให้เล่นเหมือนเดิมนะครับเนาะEP นี้นะครับนะ ซื้อครบยอด 1,000 บาทนะพี่เนาะ 1,000 บาทก็เหมือนเดิมนะครับมีสิทธิ์ลุ้นช้างนะครับ1เชือกเนาะ อันนี้ผมนะครับจะให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะครับ วันที่อัดตอนนี้นะครับก็วันที่14นะครับ14 กันยาเนาะ ผมอัดประมาณบ่าย 3นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงคลิป6 โมงเย็นนี้เนาะ ก็ พรุ่งนี้นะครับวันหมดเขตนะครับวันที่10มีเกมมาให้เล่นเนาะหมดวันที่15ตอนเที่ยงนะพี่นะให้ดูวันที่แล้วนะครับก็คือ มีเวลาถึงเที่ยงพรุ่งนี้นะครับเนาะ มีใครซื้อครบ 1,000 บาทมีสิทธิ์ลุ้นช้างนะครับ ช้างเป็นช้าง3หัวเนาะก็บางคนก็เรียกเอราวัณนะครับแล้วก็มีสมเด็จโตอยู่ด้านบนนะครับมีประดับเพชรประดับพลอยนะครับสวยๆเลยคือตั้งโชว์ได้เลยนะครับพี่ๆครับคุ้มมากๆเนาะ1,000 บาทต่อ1สิทธิ์นะครับนะใครครบ 2,000 บาทได้2สิทธิ์เลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับเนาะ EP นี้นะครับไม่ได้ลงกล้องนะครับเนาะอาจจะไม่ได้ลงกล้องนะครับพอดีพระมีเยอะเนาะ ไม่เสียเวลาเนาะรายการที่1ครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเนาะ เป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับนะองค์นี้จะเป็นเนื้อเบญจรงค์เนาะ แล้วก็นะครับ ด้านหลังเนาะด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับพี่ๆ ด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับ เน้นย้ำเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจเนาะรายการที่1องค์นี้มีแร่ตะไบทองด้วยนะครับมีแร่ตะไบทองด้วยเนาะรายการที่1ครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับนี่ครับมีอีก1องค์นะครับลุงพุทธเนื้อเบญจรงค์ด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชร นะครับนะเป็นพระคาถาของสมเด็จโตนั่นเองเนาะมีแร่ตะไบทองนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ลุงพุทธเนื้อเบญจรงค์ด้วยเนาะรายการที่2ครับต่อไปครับรายการที่3ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับสมเด็จดำพิมพ์ลุงพุทธนะครับ พิมพ์ลุงพุทธทั้งสองหน้าเลยเนาะสมเด็จดำสองหน้าพิมพ์ลุงพุทธเนาะ นี่ครับเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะพี่นะพอดีหาแม่เหล็กไม่เจอเนาะเนี่ยน่าจะดูดติดแน่นอนนะครับองค์นี้ครับรายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับสมเด็จดำพิมพ์ลุงพุทธนะครับ2หน้านะครับ มีมา2องค์เนาะนี่ครับดูมีคราบขึ้นแบบนี้เลย นะครับนะคราบขึ้นแบบนี้เนื้อค่อนข้างแกร่งดีเนาะ เนื้อออกไปทางโซนแกร่งเลยนะครับรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับองค์นี้ครับ เป็นพระพุทธเนาะเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับแล้วก็มีเหมือนสวมชฎาเนาะแล้วก็ขี่สิงห์นะครับพี่ ขี่สิงห์เนาะแล้วก็เป็นขี่สิงห์บนฐานสิงห์นะครับ นี่ครับมีมวลสารดินเจ็ดปลาเจ็ดโปงเม็ดแร่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอ้โหแล้วดูคราบฝ้าขาวพวกคราบฝ้าครับปูนเปลือกหอยขึ้นเลยนะครับ รายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับนี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับมีมาอย่างละ2เลยเนาะ นี่ครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆดูครับโอ้โหดูนะมวลสารนะครับแบบนี้เลยโอ้โห คราบปูนเปลือกหอยเต็มเลยนะครับคราบปูนเปลือกหอยเต็มเลยเนาะ รายการที่6ครับรายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระพักตร์คุมเป็นผลมะตูมเป็นพิมพ์2หน้านะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นลุงพุทธเนาะ มีคราบฟ้าขาวเนื้อแตกลายงานะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนี่องค์นี้ด้านนี้แตกสังคโลกนะครับ2พิมพ์เนาะ2พิมพ์ใน1องค์เลยนะครับ1องค์อันนี้จะเป็นลุงพุทธเนาะอันนี้ก็จะเป็นสุโขทัยนะครับ มีผงขี้เถ้าใบลานเต็มเลยนะครับรายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับองค์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์เนาะลุงพุทธนะครับก็นี่ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะนี่จะกลับหัวนะครับเป็นมเหสวนเนาะเป็นสวนกันนะครับนี่ครับแตกลายสังคโลกเนาะด้านนี้แตกลายสังคโลกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์ละ300บาททุกรายการเลยนะครับพี่ EP นี้เนาะ4องค์ 1,000 บาทนะครับองค์นี้ครับรายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9นะครับนะองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหดูครับมีมวลสารแบบนี้เลยนะครับหลังยุบย่นแบบนี้คือ เนี่ยเนาะมีแร่ตะไบทองนะครับและสังเกตเนาะเนี่ยเม็ด ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะพวกมวลสารเนี่ยสีน้ำเงินนะครับสีเหลืองสีเขียวนี่จะเม็ดใหญ่กว่าปกติเลยนะครับ จะเห็นเม็ดเป็นกลมๆเม็ดใหญ่กว่าปกติเลยเนาะ องค์นี้นะครับรายการที่9นะครับนะรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับขอบตัดจะเนี่ยเนาะโอ้โหตัดแบบนี้เลยนะครับองค์นี้จะเม็ดดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งค่อนข้างดูเม็ดใหญ่อยู่นะพี่นะ นี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยเองเนาะปิดกันเข้ามาได้เลยครับรายการที่10ครับ อย่าลืมนะครับเนาะซื้อครบ 1,000 บาทนะครับได้รับ1สิทธิ์นะครับพี่ลุ้นช้างวันนี้เนาะ หมดเขตนะครับพรุ่งนี้เวลาเที่ยงนะครับวันที่หมดเขตวันที่15ตอนเที่ยงนะครับ15 กันยาตอนเที่ยงเนาะองค์นี้ครับรายการที่11ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จเรือแก้วครับโอ้โหนี่ครับพี่ดูนะ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนั่นเองนะครับพี่ๆชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการที่11นะครับนะรายการที่11เนาะ ต่อไปครับรายการที่12ครับโอ้โหนี่ครับพี่ๆดูนะครับเม็ดกรวดดิน7ปาด7โป่งครับโอ้โหจัดเต็มเลยนะครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะมวลสารนี่อยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ มวลสารอยู่ในเนื้อพระเลยเนาะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่12นะครับรายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จเล็บมือเนาะพิมพ์เล็บมือนะครับจะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์เส้นได้นะจะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์เส้นได้เนาะลงรักนะครับด้านหลังเป็นภาษาจีนแล้วก็มีการปิดทองมาด้วยนะครับ มีการปิดทองมาด้วยเนาะองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เล็บมือเลยนะครับนี่เห็นไหมพอๆกับเล็บมือเลยนะครับรายการที่13นะครับต่อไปครับรายการที่14ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานใต้ต้นโพเนาะแล้วเขามีคำว่าครัวโตนะครับ ส่วนด้านหลังครับเป็นตาชฎานะครับพี่ๆองค์นี้จะมีแร่เหล็กด้วยนะครับองค์นี้จะมีแร่เหล็กด้วยเนาะโอ้โหนี่ องค์นี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับพี่ๆแม่เหล็กดูดติดนะครับนะองค์นี้เป็นเนื้อชานหมากแม่เหล็กดูดติดเนาะรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อชั้นหมากอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธ พิมพ์ลุงพุทธเนาะมีแร่ตะไบทองครับมีเส้นกรอบกระจกส่วนด้านหลังครับพี่เป็นรอยเท้าพระพุทธบาทนะพี่เนาะเขาจะเรียกว่ารอยเท้าพระพุทธบาทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยเนาะเป็นเนื้อชานหมากนะครับพี่ๆเขาจะเป็นที่หมากที่สมเด็จโตเนาะเคี้ยวแล้วก็นำไปตากแห้งนะครับแล้วก็มาบดผสมมวลสารเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับรายการที่15นะครับตรงนี้รายการที่15เนาะต่อไปครับรายการที่16ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ทรงครุฑนะครับเนื้อดำครับมีหมุดทองตรงกลางหน้าอกนะครับนี่ด้านหลังมีหมุดทอง4หมุดแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับในนี้เนื้อดำนะครับรายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับนี่ครับจะเป็นเนื้อสบู่เลือดเนาะหรือเนื้อแดงนั่นเองพิมพ์ สมเด็จพิมพ์ทรงครุฑนะครับด้านหลังก็มีหมุดทอง2หมุดเนาะ มีหมุดทอง2หมุดแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสบู่เลือดเนาะรายการที่17ครับให้ดูก่อนนะครับต่อไปครับรายการที่18ครับนี่ครับเป็นสีฟ้านะครับมีหมุดทองตรงกลางหน้าอกนะครับ นี่ครับด้านหลังก็มีหมุดด้วยนะครับ โอ้โหคือบอกเลยได้ครบทุกวรรณะสีเลยเนาะรายการที่18นะครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับนี่ครับนี่จะออกเนื้อสีเหลืองเนาะบางคนก็เรียกแบบสีทองนะพี่นะ ครับมีหมุดทองด้วยเนาะ พิมพ์ทรงครุฑนะครับด้านหลังมีหมุดทองด้านหลังมีหมุดทองนะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ รายการที่19ครับนี่ครับเป็นพิมพ์ทรงครุฑเนาะ คนละเนื้อเลยนะพี่นะคนละเนื้อคนละสีเลย4องค์พันพอดีเลยนะครับ16 17 18 19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับเกศทะลุซุ้มมีเส้นกรอบกระจกด้วยเนาะพระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมมีใบหูด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มีเม็ดผงวิเศษนะครับส่วนด้านหลังครับที่เป็นตาโล่นะครับตาโล่ตาแผ่นดินเนาะ รายการที่20ครับเนื้อดำเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยครับโอ้โห ดีมากๆเลยนะพี่เนื้อเขาจะเรียกว่าอะไรนะมีพวกผงอะไรนะขี้เหล็กไหลนะครับ รายการที่20นะครับแม่เหล็กองค์นี้น่าจะดูดติดแน่นอนเนาะพอดีวันนี้หาแม่เหล็กไม่เจอเนาะรายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับนี่จะมีพวก ฝังเม็ดแร่อัญมณีด้วยนะครับเป็นพิมพ์ไกเซอร์องค์ค่อนข้างใหญ่กว่าสมเด็จนะครับแล้วก็มีการลงรักปิดทอง นะครับองค์นี้จะมีการลงรักปิดทองเนาะ ลงรักปิดทองด้วยนะครับรายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับลงชาติปิดทองครับมีฝังมุกด้านหลังเนาะด้านหลังด้านหน้ามีนะครับ แล้วก็เป็นสมเด็จโตนะครับทรงช้างนะครับ สมเด็จโตทรงช้างเนาะองค์พระครับปิดทองล่องชาตินะครับองค์พระจะมีการปิดทองล่องชาตินะครับ รายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับ องค์นี้ครับ เนื้อหาเหมือนกันเลยครับส่วนด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตเนาะนั่งกรรมฐานนะครับมีมุดทอง นี่ครับปิดทองล่องชาตินะครับแล้วก็มุกเปลือกหอยเนาะเนี่ยที่เป็นขาวๆนะครับ รายการที่23ครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์นะครับด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตแล้วก็มีนาคปกใบมะขามเนาะจะมีนาคปกใบมะขาม2องค์นะครับแล้วก็สมเด็จโตเนาะนี่ พุทธศิลป์สายวังเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับรายการที่24ครับรายการที่24ครับ ต่อไปครับรายการที่25ครับนี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อูทองนะครับมีฝังอัญมณีสีแดงเนาะ พบเป็นเม็ดมวลสารของสายวังนะครับด้านหลังครับจะฝังตะกรุด1ดอกนะครับแล้วก็มีปิดทองล่องชาติแบบนี้เลยนะ เนื้อโทนพระเนาะจะออกไปทางโซนหนึกแกร่งนะครับพี่ๆเห็นไหมจะออกขาวๆนวลๆแกร่งๆแบบนี้เลยครับ รายการที่25ครับ ต่อไปครับรายการที่26ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อหาก็จะเป็นกรุเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับนี่ครับด้านหลังมีรอยปีแบบนี้เลยนะครับด้านหลังมีรอยปีแบบนี้เลยเนาะองค์พระนะครับมีการปิดทองร่องชาติมาเห็นได้ชัดแบบนี้นะครับรายการที่26ครับ ต่อไปครับรายการที่27ครับนี่ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับลายปีกาเกศทะลุซุ้มเนาะ นี่ครับหลังเป็นหลังกาบหมากครับองค์พระจะมีการปิดทองร่องชาติมาเลยนะครับ องค์พระจะมีการปิดทองร่องชาตินะครับนี่สวยๆแบบนี้ครับแคปรูปหรือส่ง มาได้เลยเนาะทางไลน์นะครับพี่ๆรายการที่27ครับ ต่อไปครับรายการที่28ครับนี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะลงรักปิดทองนะครับส่วนด้านหลังเป็นหลังสังขยาครับโอ้โหพี่ยุบย่นยุบแบบนี้เลยเนาะ หลังสังขยาครับรายการที่28นะครับนะรายการที่28ครับ ต่อไปครับรายการที่29ครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้ประดับเพชรพลอยเนาะฝั่งเพชรพลอยเลยเนาะเนื้อแตกรายงานนะครับออกไปทางโซนแกล่งนะครับอันนี้จะไปเกือบไปทางโซนเนื้อปูนเพชรแล้วนะครับเนี่ย ใกล้เคียงกับเนื้อปูนเพชรเลยเนาะก็จะเป็นเนื้อจะออกโซนขาวงาช้างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีความแกร่งเนาะมีความแกร่งในตัวนะครับ รายการที่29ครับ ต่อไปครับรายการที่30ครับนี่อีกหนึ่งองค์ครับเนื้อปูนเพชรก็เรียกว่าได้เลยเนาะประดับเพชรพลอยนะครับพี่ๆนี่ครับองค์พระนะครับเนื้อหาขาวนวลแกร่งเนาะเหมือนงาช้างเลยนะครับพี่ๆครับ สวยๆแบบนี้ครับรายการที่30นะครับ รายการที่30เนาะอันนี้จะเป็นเพชรพลอยสีเขียวนะครับอย่าลืมนะครับ ซื้อครบ 1,000 บาทนะครับเนาะรับ1สิทธิ์นะครับพี่แล้วก็หมดเขตวันที่15นะครับเวลาเที่ยงนะ15เวลาตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วก็มีพี่ผู้โชคดีเนาะพอดีมีคนเดียวเพราะผม มาดูแล้วผมให้เวลาน้อยไปหน่อยเนาะแค่2ชั่วโมงเองคราวที่แล้วผมให้2 ทุ่มเองเนาะก็มีเวลาแค่2ชั่วโมงอันนี้ผมให้ถึงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเลยนะครับ วันที่15ตอนเที่ยงเลยนะครับ เริ่มต่อเลยเนาะรายการที่31ครับนี่ครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับลงรักนะครับนี่โหดูว่าหลังนี่ เห็นไหมแบบ ยุบแบบนี้เลยเนาะมีรอยปีรอยแยกแบบนี้นะครับ รายการที่31ครับ ต่อไปครับรายการที่32ครับ นี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็นเนื้อสำริดเนาะต่อไปจะเป็นเนื้อสำริดนะชุดเนื้อสำริดเนาะหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับ หลังเป็นหลังกาบหมากนะครับนี่พิมพ์ใหญ่เกทะลุซุ้มครับสันแข้งคมๆเลยนะครับรายการที่32ครับ ต่อไปครับรายการที่33ครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพุทธศิลป์เนาะน่าจะเป็นสุโขทัยนะครับ แล้ว มีสันแข้งเนาะพระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมเลยนะครับแล้วก็เกศทะลุซุ้มนะสันแข้งคมดีเนาะเนื้อสำริดครับลงรักนี่ครับด้านหลังครับพี่เป็นนี่ครับมีคำว่าหลวงพ่อโตเมตตานะครับรศ45นะพี่นะรศ45นะครับรศ45นั่นเองเนาะองค์นี้ครับ รายการที่33ครับ ต่อไปครับรายการที่34ครับ นี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ มีสังคตินะครับเรียกพิมพ์ใหญ่สังคติก็ได้เนาะนี่ สังคติชัดเจนครับพระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมเนาะ <coughs> มีคราบแป้งนะครับแล้วก็มีเส้นกรอบกระจกเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับด้านหลังครับพี่นี่ครับเจ้าสัวมั่งคั่งนะครับรศ55นะครับรศ55เนาะเจ้าสัวมั่งคั่งนะครับพี่ๆรายการที่34ครับ ต่อไปครับรายการที่35ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อสำริดลงรักครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับด้านหลังเป็นตัวหนังสือภาษาจีนแบบนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยเนาะรายการที่35ครับ ต่อไปครับ รายการที่36นะครับ36นี่ครับเป็นวัดเกตชัยโย7ชั้นอกตันนะครับเนื้อสำริดเนาะ มีคราบแป้งนะครับแล้วก็มีการลงรักมานี่ครับหลังก็ยุบย่นแบบนี้เลยนะครับหลังจะมีรอยยุบรอยย่นแบบนี้เลยเนาะ รายการที่36ครับรายการที่36นะครับต่อไปครับรายการที่37ครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีคราบแป้งแบบนี้เลย หลังเป็นหลังกาบหมากนะครับองค์นี้จะเป็นหลังกาบหมากนะครับ รายการที่37นะครับนี่ครับ37นะครับจำหมายเลขให้ดีเนาะพี่เนาะ ต่อไปครับรายการที่38ครับ นี่ครับเป็นพระกิ่ง พระกิ่งปวเรศห่มคุมนะครับด้านหลังครับร5ปวเรศนะครับมีโค้ดเมล็ดงาเนาะเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่ๆนี่ครับก้นก็มีรอยตะไบนะครับก้นมีรอยตะไบเนาะ รายการที่38ครับ ต่อไปครับรายการที่39ครับองค์นี้ครับเป็นพระกริ่งปวเรศ พิมพ์สองหน้าเนาะพระกิ่งพิมพ์สองหน้านะครับ นี่ครับ จะคล้ายๆพิมพ์เพชรกับเนาะพิมพ์เพชรกับสองหน้านะครับ นี่ก้นมีรอยตะไบครับกริ่งดังด้วยนะครับ องค์นี้กริ่งดังนะครับ รายการที่39ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปครับรายการที่40ครับ นี่ครับวงนี้ครับเป็นพิมพ์เพชรกับนะครับกริ่งดังนะครับกริ่งดังนะครับเป็นพิมพ์เพชรกับเนาะ โค้ดเมล็ดงามีนะครับมีโค้ดเมล็ดงาตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ครับรายการที่40นะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับรายการที่40เนาะ ต่อไปครับรายการที่41ครับ องค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเปียกทองนะครับมีคราบแป้งด้วยนะครับ หลวงพ่อเงินเปียกทองมีคราบแป้งนะครับ องค์นี้รายการที่41นะครับ41นะครับ ต่อไปครับรายการที่42ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์หูช้างนะครับเนื้อเบญจรงค์นะครับมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆครับหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์หูช้างเนาะ รายการที่42นะครับรายการที่42ครับ ต่อไปครับรายการที่43ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์สมเด็จโตนะครับพิมพ์3บาทเนาะ เป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับมีแร่ตะไบทองนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆมีแร่ตะไบทองเหมือนกันเนาะ องค์นี้ครับเต็มไปด้วยแร่ตะไบทองเลยครับระยิบระยับดูแวววับดีเนาะสวยมากๆเลยครับ รายการที่43ครับ ต่อไปครับรายการที่44ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ตุ๊กตาหูบายศรีนะครับจะมีการลงรักปิดทองนะครับ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับขอบตัดมีรอยครูดดีนะครับ รายการที่44ครับรายการที่44นะครับดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะต่อไปครับรายการที่45ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อแก้วนะครับมีการทาทองมาด้วยนะครับเนื้อแก้วสารพัดนึกนะครับเนื้อแก้วสารพัดนึกมีสีแดงแบบนี้เลยครับ รายการที่45นะครับนี่ครับโอ้โห45สวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปครับรายการที่46ครับ องค์นี้ครับเป็นพายคู่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับด้านซ้ายจะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับส่วนด้านขวาจะเป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับ สังเกตได้เลยเนาะว่าองค์พระครับมีการปิดทองนะครับแล้วก็ลงรักเนาะ เนื้อจะเป็นโซนแกล่งนะครับพี่ๆนี่ครับเนื้อจะเป็นโซนแกล่งเนาะ รายการนี้ครับได้2องค์คุ้มแน่นอนนะครับรายการที่46นะครับ46นะครับ ต่อไปครับรายการที่47ครับนี่ครับองค์นี้ก็จะเป็นพายคู่อีก1องค์นะครับพี่ๆนี่ครับพายคู่พิมพ์ใหญ่เนาะ เนื้อเขียวเหนียวซับกันเลยทีเดียวนะครับเนื้อเขียวเหนียวซับกันเลยนะครับ ผงมวลสารมีนะครับ ผงวิเศษต่างๆนะครับเนาะ องค์นี้นะครับรายการที่47นะครับนะรายการที่47ครับ ต่อไปครับรายการที่48ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเนาะเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆองค์พระจะมีปิดทองลงรักมานะครับ ส่วนด้านหลังครับประดับเพชรพลอยนะครับแล้วก็มีพญาครุฑนะครับแล้วก็มีเม็ดแร่เนาะเนี่ยดำๆเม็ดดำๆนี้จะเป็นดินจากพระธาตุพนมนะพี่นะเป็นเม็ดแร่ดินจากพระธาตุพนม นะครับองค์นี้นะครับรายการที่48นะครับ รายการที่48นะครับ ต่อไปครับรายการที่49ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับมีภาษาจีนแล้วก็เจ้าสัวเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแกะดีกว่านะพี่นะพอดีจะได้เห็นเนื้อพระกันชัดๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต แกะองค์นี้นะครับ รอสักครู่นะเดี๋ยวหาครีมก่อนนะครับพี่ๆ อ้าวหาครีม รอสักครู่นะครับ ว่าตอนแรกกะจะไม่ได้แกะแล้วเนาะแต่เอาเป็นว่าให้พี่ๆดูเนื้อหากันให้ชัดๆเลยนะครับ มีองค์นี้นะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิมนต์ เห็นพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆ ใจเย็นๆนะพี่นะของดีต้องใจเย็นโอ้โหกรอบเก่ามากเลยนะพี่ดูปิดสนิทเลยปกตินี่ถ้าผมแงะโอ้โหกลัวอันนี้หักด้วยนะครับ ออกแล้วพี่โอ้โหคิดว่าใบคัตเตอร์หักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานิมนต์องค์พระออกมาดูกันเลยนะครับโอ้โหดูพี่พอเปิดกรอบออกมานะครับนี่ โอ้โห เนี่ยดูครับพี่กรอบเก่าสนิมเนาะมีคราบสนิมแบบนี้เลยนะครับ ขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่เนาะ จะได้เห็นเนื้อพระกันนะครับองค์นี้ โอ้โหเดี๋ยวผม ขอแป๊บหนึ่งนะครับ จะออกแล้วใจเย็นๆนะครับพี่ๆกอได้นะครับนะกอได้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โห เอาผมขออนุญาตเอากรอบ อันนี้เลยเนาะเพราะว่ากรอบอันนี้ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ นี่องค์ที่49นะครับโอ้โหดูนะครับพี่ๆเห็นไหม เนื้อนุ่มๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังครับนี่มีภาษาจีนเนาะแล้วก็มีคราบลักนะครับแล้วก็มีคำว่าเจ้าสัวเนาะนี่ โอ้โหเนื้อเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับพี่ๆแบบนี้ครับน่าเอาขึ้นคอมากๆเลยครับรายการที่49ครับองค์นี้ครับ ครับต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จโตนะครับนั่งกรรมฐานเนาะจะเป็นเนื้อดินดำนะครับแล้วก็มีดอกพิกุลทองตรงกลางหน้าอกนะครับองค์นี้มีกลิ่งนะครับองค์นี้กลิ่งดังด้วยเนาะองค์นี้กลิ่งดังองค์ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับรายการที่50นะครับนะ อย่าลืมนะครับนะซื้อครบ 1,000 บาทได้1สิทธิ์นะครับพี่ๆมีสิทธิ์ลุ้นช้างนะครับ1เชือกนะครับเนาะ เดี๋ยวประกาศผล รางวัลผู้โชคดีก็คลิปถัดไปของสายวังนะพี่นะ มี หมดเขตนะครับนะ EP นี้นะครับหมดเขต วันที่15ตอนเที่ยงนะครับนะมีเวลาแค่นี้เนาะ ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ